เอาละครับเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่เหน่งคุงชาแนลวันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ในสาธารณะที่เกี่ยวกับวงน้องสาวน้องสมาชิกคนหนึ่งกับทางต้นสังกัดที่เป็นประเด็นร้อนฉ่าอยู่ในตอนนี้โอตะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายคิดไม่เหมือนกันบางคนก็ตำหนิ official บางคนก็ตำหนิน้องที่ไม่เหมาะสมวันนี้ผมอยากจะมาแชร์มาแชร์ความคิดก่อนที่ผมจะพูดสิ่งเหล่านี้ไปนะเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันผมจะพูดในสองฝากในสิ่งที่ผู้ใหญ่คิดแล้วก็ในสิ่งที่น้องๆคิดหรือว่าพวกเราคิดนะครับผมจะแยกมาเป็นสองก้อนแล้วเพื่อนๆลองนึกดูซิว่าแบบไหนอย่างไรเพื่อใครจะมีไอเดียสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้สมมุติเลยแล้วกัน สมมุติว่าเป็นตัวผมผมเป็นนักดนตรีคนหนึ่งซึ่งชอบแนวเพลงเมทัลศาสตร์กีตาร์อัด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 แต่งตัวผมแดงเจาะหูใส่กางเกงขายาวขาดขาดรองเท้าเท่ๆแนวแนว cool cool ดูร็อกร็อกชอบเล่นเพลงแรงๆเสียงกีตาร์ขอให้อาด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 มาวันหนึ่งรวมวงกับเพื่อนๆซ้อมดนตรีด้วยกันสมมุติว่ามีห้าคนแล้วกันผมชอบเมทัลเพื่อนอีกสองมือกีตาร์มือกลองชอบคนละแนวชอบอินดี้อีกคนหนึ่งชอบคลาสสิกนักร้องนำชอบป๊อปร็อกวันหนึ่งนักร้องนำชวนเฮ้ยพวกเราลองมาซ้อมเพลงเล่นกันไหมประกวดดนตรีอะไรอย่างงี้เพื่อนๆลองฟังดูนะผมก็โอเคเอาสิเราก็ซ้อมกันไปเรื่อยๆแต่ละคนก็เอาเพลงมาให้เพื่อนๆได้แกะผมมีเพลงนี้เฮ้ยเล่น Linkin Park ไหมเฮ้ยเล่น X Japan ไหมเล่นอะไรผมก็เสนอไปในแนวที่ผมชอบเพื่อนอีกคนนึงก็เสนอเฮ้ยเล่นเพลง soft ไหมร้องนำชอบเพลงป๊อปร็อกเสนอเพลงตลาดมาแล้วก็แกะกันก็สลับสับเปลี่ยนเพลงกันมีเพลงแจ๊สเพลงอะไรชั่วโมงหนึ่งก็คละคลุ้งไปด้วยเพลงหลายแนวอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆมีการประกวดดนตรีขึ้นมาพวกเราก็สนใจแต่กฎก็คือว่าหนึ่งเพลงแต่งอีกเพลงหนึ่งเพลงใช้ประกวดเราก็มีการประชุมกันว่าเฮ้ยเราจะเอาเพลงอะไรลงประกวดดีเพลงแต่งไม่เท่าไหร่ทำแนวเพลงที่ดูเป็นกลางเพื่อนชอบป๊อปร็อกเพื่อนอีกคนชอบอะคูสติกเพื่อนอีกคนหนึ่งชอบแจ๊สอะไรเงี้ยมารวมเป็นหนึ่งเดียวอีกเพลงหนึ่งที่ใช้ประกวด เราจะต้องมาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวคุยกันอยู่พักหนึ่งตัดสินใจเลือกเพลงที่เป็นป๊อปร็อกเพราะว่าอะไรเพราะว่านักร้องนำเราเหมาะกับเพลงป๊อปร็อกนะผมก็เลยซ้อมเพลงป๊อปร็อกหนึ่งเพลงซึ่งเราก็คัดแล้วว่าเหมาะกับนักร้องที่สุดแต่เวลาเราซ้อมในห้องซ้อมเวลาผ่อนคลายเราก็จะเล่นเพลงที่ตัวเองชอบนายชอบเพลงอะไรนายก็เสนอมาแล้วก็มาซ้อมกันในเวลาชั่วโมงอะไรอย่างนี้แต่เวลาเพลงที่เราจะใช้ประกวดเราจะใช้เพลงที่นักร้องนำถนัดทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ถูกซ้อมกันไปจนมาถึงวันประกวดดนตรีเราก็ได้ขึ้นเล่นโชว์ประกวดแต่เราไม่รู้มาก่อนว่าวันที่ประกวดดนตรีนะครับ มีแมวมองจากค่ายเพลงมาหาวงใหม่ๆเข้าไปเป็นศิลปินในค่ายเราก็ประกวดดนตรีกันไปสุดท้ายแล้วเราเล่นโชว์เสร็จปุ๊บประกาศผลว่าเราได้ที่สองก็จะมีที่หนึ่งที่สองที่สามแมวมองมาติดต่อเราไปอยู่กับพี่ไหมวงน้องมีเอกลักษณ์มีแนวสไตล์ที่พี่ต้องการพวกเราก็ได้ประชุมกันอยู่และสุดท้ายก็ลงความเห็นว่าเซ็นสัญญากันไป เพื่อนๆลองฟังดูนะแต่ในสัญญาของกระดาษนั้นนะบอกว่าข้อหนึ่งเราจะต้องเล่นเพลงทำเพลงป๊อปร็อกออกมาสองปรับลุคการแต่งตัวให้เหมาะสม กับความเป็นป๊อปร็อกสาม สี่ ห้าอะไรต่างๆการวางตัวการ present ต่างๆให้เหมาะสม ในช่วงเวลาที่อยู่กับเขาเราก็เลยประชุมกันแล้วเราก็ตกลงเซ็นกันไป สุดท้ายแล้วเราไปอยู่ในค่ายใช่ไหมคราวนี้แม้ว่าผมจะอยากเล่นผมอยากจะเล่นเพลงแบบเมทัลบนคอนเสิร์ตเล่นไม่ได้อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกเฮ้ยเอาเพลงโชว์เล่นเป็น Linkin Park ไหมเล่นไม่ได้ เรานำเสนอความเป็นป๊อปร็อกเรานำเสนอสไตล์เพลงแบบนี้อยู่มาวันหนึ่งผมอยากจะย้อมผมสีแดงจากลุคที่เป็นศิลปินทำผมปกติใส่เสื้อเชิ้ตรองเท้าผ้าใบกางเกงขายาวอยากจะใส่เสื้อขาสั้นขาดๆแบบร็อกร็อกร้อยสายใส่กำไลข้อมือเป็นหนามไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่าเรา present ในรูปแบบของความเป็นวงความเป็นสไตล์ป๊อปร็อกความเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสุดท้ายผมก็ไม่สามารถที่จะแต่งแบบนั้นได้อีกทุกครั้งที่ออกสื่อผมจะต้องเป็นป๊อปร็อกที่สุดเป็นสไตล์ดูไม่ขัดตาดูเป็นธีมเป็นวงเป็นภาพรวมของวงผมจะถ่ายรูปใส่เสื้อหนังทำผม dreadlock ไม่ได้ ออกสื่อไม่ได้เพราะว่ามันผิดความเป็นลุคลักษณะมันผิดความเป็น prop มันผิดความเป็นวงมันผิดความเป็นแนวทางแม้ว่าใจศิลปินอาจจะมาจากความชอบที่แตกต่างกันแต่เมื่อถูกเซ็นสัญญาในลักษณะใดลักษณะหนึ่งแล้วนะครับมันจะต้องเป็นแบบนั้นแม้ว่าตัวเองจะชอบอะไรก็ตามการนำเสนอหรือว่ามายืนในจุดๆนี้เนี่ยก็ควรจะไปในทิศทางเดียวกันนะในสัญญานั้นอาจจะมีเส้นอยู่ว่าไม่ควรจะเกินตรงนี้มันจะเป็นประมาณว่าผมอะสมมติว่าเสนอแนวเพลงออกมาไม่สามารถจะทำเพลงที่แบบหนักหูได้ผมจะต้องทำเพลงที่มันดูคลีนให้มันมีความเป็นป๊อปร็อกแบบน้องก็เช่นกัน นะครับอาจจะมีเส้นเส้นหนึ่งอยู่ว่ามันเกินไปแล้วเขาก็ต้องเตือนเรา มันจะเป็นประมาณนั้นเพื่อนๆเพราะว่ามันผิด prop ผิดความเป็นวงมันจะต้องแบกความเป็นชื่อวงนั้นอยู่ในตลอดอายุสัญญานั้นครับเพราะว่ามันจะเสียความเป็นลุคลักษณะไปต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อนๆเราเซ็นสัญญาไปแล้วเราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้มันก็ต้องทำตามสัญญาในวงกลมๆในสิ่งที่ทำได้เรามาแบบไหนเรามาเป็นป๊อปร็อกเราก็ต้องเป็นป๊อปร็อกในการนำเสนอแบบสาธารณะหรือการใช้ชีวิตประจำวันให้เขาเห็นว่าเราเป็นป๊อปร็อกไม่ใช่แบบอยู่ๆจะมาเป็น hardcore วันหนึ่งผม present เพลงที่เป็นแนวเพลง hardcore ออกสู่สาธารณชนกับเพื่อนมันก็ผิดวัตถุประสงค์ผิดแนวเพลงผิดความน่าจะเป็นของวงนะครับมันจะทำให้ภาพพจน์วงเสียไปด้วยนั่นเองนั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงต้นสังกัดเขาก็จะมองว่าวงนี้เรามีกรอบให้คุณอยู่ตรงนี้คุณจะออกนอกกรอบไม่ได้ถ้าออกนอกกรอบหรือว่าใกล้เคียงที่จะออกเขตแดนสีแดงเขาก็จะมีเตือนว่ามันไม่ได้ผิดรูปแบบผิดวัตถุประสงค์ผิดความเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับผมนักดนตรีก็เลยไม่สามารถจะทำอะไรได้นอกจากแนวเพลงป๊อปร็อกแต่เวลาซ้อมระบายความเครียดอาจจะเล่นได้ทุกแนว แต่ว่าออกสู่สาธารณชนไม่ได้คล้ายกับของผมอย่างเงี้ยเวลาซ้อมผมโอ้โหเล่นทุกแนวเลย Linkin Park เล่นได้ hardcore rock ดอนนอนได้หมดทุกแนว แต่เวลาไป present หรือว่าออกคอนเสิร์ตก็ต้องเล่นเพลงเป็น pop rock ธีมการแต่งตัวก็ pop rock เวลาอยู่กับเพื่อนอาจจะแต่งตัวผมดงผมแดง เวลาออกคอนเสิร์ตก็ต้องเปลี่ยนลุคใหม่ให้ดูกลายเป็น pop rock นั่นเอง นั่นคือความหมายที่ผมจะสื่อในสิ่งที่เป็นของ Official คิด ผมจะวางจาก Official มาเป็นในส่วนของโอตะและสิ่งที่น้องคิดโอตะจะบอกว่าเฮ้ยใจร้ายอ่ะน้องโชว์นิดๆหน่อยๆเองโหนิดเดียวทำไมต้องห้ามทำไมต้องกฎเหล็กเกินไปทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ แล้วน้องก็คิดว่าหนูก็แค่โชว์ความเป็นสาว เพราะว่าผมเข้าใจนะ เด็กสาววัยรุ่น เราก็อยากแต่งตัวตามสไตล์ที่เราชอบ อยากจะแต่งตัวโชว์ผิวพรรณความเป็นสาวเป็นนางบ้างเซ็กซี่โอตาส่วนหนึ่งอาจจะบอกว่ามันไม่ถูกต้องอาจจะคิดแบบ Official โอตาส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ยน้องดีแล้วว่าโชว์สวยโชว์งามบ้างนะเรามีของดีเราต้องโชว์อะไรประมาณนี้ ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอยากจะแต่งตัวตามสไตล์ผมเข้าใจ แต่ว่าเราอยู่ในลุคลักษณะของความเป็นตรงนี้ มันก็ต้องอยู่ในความเป็นตรงนี้จริงๆ ไม่งั้นมันจะผิดแผนผิดรูปแบบผิดคอนเซปต์นะครับมันทำให้มีผลกระทบในวงกว้างได้ นั่นคือสิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะ ผมเชื่อว่าทุกฝ่ายมีเหตุผลของตัวเอง ในการมองน้องในการที่มอง Official ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คิดเห็นอย่างไรก็ลอง คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผม ใครคิดแบบไหนอย่างไรครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม